ก็สวัสดีครับผม เพื่อนๆพี่ๆทาง YouTube นะครับ วันนี้มีพระใหม่พระเก่ามานำเสนอนะพี่ ถ้าชอบก็เดี๋ยวแอด ID ไลน์ตรงที่ผมปักหมุดกันแล้วกันนะครับพี่ สององค์แรกเลยนะครับ นี่หลวงปู่ทวดปี 2513 นะครับพี่ พระใบฎีกาขาวน้องอาจารย์ทิมสร้างนะพี่ ปีเก่านะพี่ ใช้แทนรุ่นเก่าๆนี้ได้เลยพี่ องค์นี้มีทองมีคราบทองติดนะพี่ ไม่โฟกัสเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ นี่พี่องค์นี้มีคราบทองติดนะพี่ ตามองค์พระพี่ องค์นี้ผมรับประกันนะพี่แท้นะครับ ดูหน้าท่านตรงนี้ เป็นคราบทองเก่าๆมันๆเงาๆสวยเลยพี่ ข้างหลังจะเป็นอันนี้ยันหลวงปู่ทวดนะพี่ เขียนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ดูพี่ทองติดรอบองค์เลยพี่ อันนี้มันเงาๆสวยๆเลยพี่ องค์นี้เปิดไว้600นะครับพี่600 บาทนะครับ อีกองค์พี่ เนี่ยพี่ องค์นี้จะไม่ค่อยมีคราบทองติดนะพี่ เงาดำเหมือนกันนะพี่ ข้างหลังเหมือนกัน องค์นี้เปิดไปที่500นะพี่ถ้าเอาคู่ 1,000 บาทนะพี่รับประกันแท้ให้นะครับสององค์นี้รับประกันแท้ให้นะครับ อันนี้เป็น เหรียญปี51นะพี่ เหรียญปี51นะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดนะพี่ปี51นะพี่ อันนี้ขอเหรียญละ200 บาทนะครับพี่ เหรียญละ200 บาทนะพี่ข้างหลังเป็นอาจารย์ทิมนะพี่ ขอเหรียญละ200 บาทนะครับอันนี้ อันนี้เป็น กิ่งโสธรนะพี่รุ่น29นะพี่ กองเก่าเลยนะพี่กิ่งโสธรรุ่น29มี3องค์นะพี่เดี๋ยวผมแกะให้ชมนะครับ กิ่งใช้ได้ทุกองค์นะพี่ กิ่งไม่ตายนะพี่ ข้างล่างเขียนว่าโสธรนะพี่ ข้างหลังตอก29นะพี่ โอ้ย เส้นตัดนะพี่ นี่พี่ พร้อมกล่องนะพี่ <coughs> ผมขอกล่องละ200 บาทนะครับพี่3กล่อง500นะครับ ถ้าชอบครับ แอดไลน์ตาม ID แล้วส่งรูปมาได้เลยพี่ เรามาดูเหรียญเก่ามั้งนะพี่ เป็นเหรียญพวกดวงเอาเริ่มจากอันไหนดีพี่ คู่นี้พี่ นี่พี่ รุ่นทุ่งเศรษฐีนะพี่ เหรียญใหญ่หลวงพ่อจงเหรียญเล็กหลวงพ่อแม่นะพี่วัดหน้าต่างนอกนะครับ ข้างหลังครับพี่ ทุ่งเศรษฐี35เหมือนกันนะพี่ ดูเหรียญเล็กก่อนพี่ อันนี้ข้างหน้าจะเป็น อาจารย์แมนนะพี่ ข้างหลัง ลงวัดหน้าต่างนอกรุ่นทุ่งเศรษฐี2535นะครับเป็น พระพุทธปางลีลาพี่ น่าจะเป็นเนื้อปากกาคู่นะพี่ อันนี้ ข้างหน้าเป็นหลวงพ่อจงนะพี่ เงาวิงวิงอันนี้น่าจะเป็นกระไหลเงินนะพี่ มันเงาพี่ ทุ่งเศรษฐี2530นะพี่ อันนี้ใครชอบผมขอคู่ละ400 บาทนะพี่ ขอคู่ละ400นะพี่400 บาทนะครับ <coughs> นี่พี่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะพี่ รุ่นกูผู้ชนะไพรีพินาศนะพี่ข้างหน้าเป็น หลวงพ่อนะพี่ นี่พี่ข้างหลังเป็นช้างพี่ เขียนลงว่าไพรีพินาศนะพี่รุ่นนี้เขาจะบอกข้างหลังเป็นรุ่นเสาเป็นบล็อกเสาอากาศกับบล็อกที่ผมไม่แน่ใจว่าบล็อกอะไรนะพี่ พอสีดำๆนี้ผมเอาเหรียญละ200 บาทพอนะพี่ ถ้าชอบทักมาได้เลยนะพี่ อันนี้พี่ เป็นพระอธิการพันวัดสิริหนองคกนะพี่ เดี๋ยวนี้ ลุงธรรมชาติเลยพี่ พี่ดูขึ้นเป็นลุงเลยครับเห็นลุงไหมพี่ เป็นลุงเลยพี่ หน้าคมจมูกคมนะพี่ รอยตัดพี่ สมัยเก่าเลยพี่ เหรียญพ.ศ. 20พี่ข้างหน้าลุงข้างหลังลุงครับ เนี่ยครับยันโอ้โหคมชัดพี่ ขอเหรียญละ100 บาทนะครับอันนี้พี่ ถ้าชอบทักมาได้เลยนะพี่ อันนี้พี่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญเงินไหมพี่มันเงาเงา อัลปาก้ามันก็ไม่ออกค้ำอะพี่ มันออกเงาอย่างกับเงินเลยพี่ เป็นเหรียญพระยานวิริยาจารย์ อาจารย์วริยานะพี่ เหมือนอย่างกับเหรียญเงินนะพี่ ข้างหลังเขียนที่ระลึกงานสมโภชพระบรมสารีริกธาตุวัดธรรมมงคลนะพี่ เหรียญปี18ครับพี่ดูหูเจาะพี่ ลองตรงล่องตัดพี่ นี่ผมเหรียญละ200นะพี่ถ้าเป็นเนื้อเงินพี่ก็โชคดีไปครับ นี่ อันนี้เป็น หลวงพ่อเป๋บุญ ปุญญโชโตนะพี่ เหรียญเก่าเหมือนกันพี่ วัดสุคัน สารามวัดหอมสินนะพี่ปี22นะครับพี่ ดูข้างหลังยันนะครับพี่ ตัวตัดครับ อันนี้เหรียญละ100เช่นกันนะพี่เหรียญละ100 บาทนะพี่ ชอบก็ทักมาตามไลน์ ID ได้เลยนะพี่ อันนี้2เหรียญนะพี่2เหรียญรุ่นเดียวกันนะพี่ เป็นหลวงปู่พระครูปทุมทิพาจารย์นะพี่ วัดบ้านสะบัวนะพี่จังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่ เหรียญพศเก่าเหมือนกันนะข้างหลังเหมือนกันนะพี่ ขอเหรียญละ100 บาทเหมือนกันนะพี่ ถ้าสายร้อยเอ็ดก็ชอบก็พิมพ์ปิดมาได้นะพี่ เหรียญละ100 บาทนะพี่ อันนี้น่าจะเป็นโสธรนะพี่ผมไม่รู้ว่าปีไหนอะพี่ โสธรมีห่วงเจาะนะพี่ หน้าหลังนะพี่เป็น หลวงพ่อโสธรนะพี่ ข้างล่างพี่ ตัวตัด ด้านข้างครับ นี่ขอเหรียญละ100 บาทเหมือนกันนะพี่ ดูแท้ก็โชคดีไปพี่ เหรียญละ100 บาทนะครับ นี่พ่อคูณนะพี่ <coughs> หลวงพ่อคูณนะพี่เหรียญเก่าพี่ให้ดูทีละเหรียญนะพี่ อันนี้เป็นหน้าคู่เลยนะพี่ หน้าคู่รอบเหรียญนะพี่ เป็นหน้าคู่รอบเหรียญนะพี่ รุ่นส่งน้ำนะพี่รุ่นส่งน้ำนะครับปี39พี่ น้องต่อวัดบ้านไร่นะพี่ปี39นะครับรุ่นส่งน้ำนะพี่ เหรียญพญานาคคู่เลยนะพี่ <coughs> อันนี้ขอเหรียญละ100เหมือนกันครับพี่ <coughs> อีกเหรียญนึงพี่ <coughs> หลวงพ่อคูณเหมือนกันพี่ อันนี้ข้างหลังเป็นพระนาคปกนะพี่ ข้างหลังเป็นพระนาคปกนะพี่รุ่นเสาห้านะพี่คูณทรัพย์แสนล้านนะพี่ปี39เหมือนกันพี่ ตัวตัดพี่ <coughs> ขอเหรียญละ100 บาทเหมือนกันนะพี่เหรียญละ100นะครับ นี่พี่ นะ อันนี้เหมือนพระล่วงลางปืนนะพี่ แต่ผม ลองดูน่าจะเป็นรุ่นหนึ่งพระปฐมเจดีย์นครปฐมนะพี่พระปฐมเจดีย์นครปฐมครับ หลังสวยๆพี่ สวยๆครับพี่เหรียญละ100 บาทอีกเช่นเคยครับพี่ ถ้าชอบทักไลน์ด้านล่างได้นะพี่อันนี้เหรียญละ100 บาทนะครับ มีอะไรกัน อันนี้เป็นหลวงพ่อเสงวัดบางนานะพี่คุดดังมากนะพี่อันนี้คุดดังมากนะครับ หลายท่านน่าจะรู้จักนะพี่หลวงพ่อเสงวัดบางนานะพี่ เกจิสายเหนียวปทุมเลยนะพี่อันนี้เหรียญปี23นะพี่ เรารบเพื่อชาติศาสนานี้น่าจะแจกทหารนะพี่รุ่นนี้ผมไม่แน่ใจพี่ สวยๆเลยพี่ ขอเหรียญละ100 บาทนะครับเหรียญละ100 บาทนะพี่ นี่ พระครูสุวรรณคุณากรนะพี่ อันนี้เหรียญมีเส้นบานเลยพี่ ดูเหรียญนี่พี่ เหรียญปี22นะพี่ วัดบางยี่หนนะพี่ พระสุพรรณนะพี่ เหรียญละ100 บาทเช่นเคยพี่ดูชอบก็ แอดไลน์ทักมาได้เลยนะพี่เหรียญละ100 บาทนะครับ อันไหนกัน นี่พี่ หลวงปู่เสงเหมือนเดิมนะพี่ อันนี้เหรียญปี22หันข้างนะพี่ ปี22หันข้างนะครับ ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้นี่เหรียญละ100 บาทเหมือนเช่นเคยนะพี่ถ้าชอบก็ทักได้นะพี่เหรียญละ100นะครับ โดยมากเหรียญละ100ทุกเหรียญนะพี่ ดูแท้ดูชอบก็ปิดได้นะครับ นี่พี่ ดำๆสวยๆเลยพี่เริ่มขึ้นลงนะพี่ เป็น พระอาจารย์ อะไรอะพี่ ผมไม่แน่ใจพี่อ่านไม่ค่อยออกอะพี่ พระอาจารย์ กลเขมโลพี่ น่าจะเป็น พระสายธุดงค์นะพี่ถ้าข้างหลังเป็นอย่างนี้พ.ศ. 17พี่พระหนองคายนะพี่พ.ศ. 17นะพี่ เหรียญหนาตึกเลยพี่เหรียญละ100เช่นเคยครับพี่ กล้องไม่โฟกัสอะพี่ นี่ หลวงปู่ทานะพี่ทานิสโลนะพี่ หลวงปู่ทาทานิสโลนะพี่ ขอบตั้งสวยมากพี่ วัดสะพังทองนะพี่ศรีสะเกษเหรียญปี29รุ่นแรกนะพี่ เหรียญละ100เช่นเคยนะพี่ถ้าชอบทักได้นะพี่เหรียญละ100เช่นเคยครับผม สายจังหวัดศรีสะเกษนะพี่พ.ศ. 29รุ่นแรกนะพี่หลวงปู่ทานะพี่ ขอบตั้งสวยนะพี่ นี่พี่ห่มเต็มพี่ห่มเต็มหลวงปู่เสงพี่ ห่มเต็มหลวงปู่เสงนะพี่เหรียญละ100เหมือนเดิมพี่ นี่ครับพี่พระครูมงคลธรรมสุนทรนะครับพี่ เหรียญปี27วัดวังนานะพี่ ยันสวยมากพี่ข้างหลัง ผมคุ้มเต็มนะพี่100 บาทเช่นเคยครับ นี่อันนี้หลวงพ่อรวยพี่ หลวงพ่อรวยครับพี่ ขอ100เหมือนเดิมนะพี่ ยันเดียวชนะจนเลยนะพี่ ที่ระลึก97 ปีนะพี่100 บาทนะพี่ชอบทักมา ตามID Line เดี๋ยวผมปักหมุดไว้นะพี่ นี่เป็นพระเนื้อดินพี่ผมไม่แน่ใจว่าที่ไหนครับพี่ อันนี้เอา100 บาทเหมือนกันนะพี่ใคร ดูว่าใช่สายตัวเองก็ทักได้นะพี่100 บาทนะครับ พระวิหารวัดเตระฉัตรนะพี่ ไกลทองนะพี่ ศาลาองค์พระอิศวรเจ้านะพี่เขาเรียกรุ่นกระถางมังกรนะพี่ผมไม่แน่ใจ เขาเรียกรุ่นกระถางมังกรนะพี่เหรียญละ100 บาทเหมือนเดิมนะพี่ สวยนะพี่ อันนี้พระอาจารย์ มั่นภูริทัตโตนะพี่ รุ่นไหนผมไม่แน่ใจพี่ดำสวย เหรียญ แบบ เป็นเส้นแผ่กระจายเลยพี่ดูดิ เห็นไหม วัดสุทธาวาสสกลนครรุ่นพิเศษนะพี่พ.ศ. 23นะพี่ข้างหลังพระพุทธนะครับ เส้นเหรียญแตกกระจายทั่วเหรียญเลยพี่สวยนะพี่ ดูดิ เหรียญละ100เหมือนกันนะพี่ นี่พี่ พระครูใบฎีกาสวิงนะพี่ ทรงเหรียญสวยมากพี่ พระครูใบฎีกาสวิงนะพี่ วัดมงคลนิมิตรบางพลีสมุทรปราการนะพี่ ถ้าใครหาสายนี้อยู่ก็เหรียญละ100นะพี่ ชอบแอดไลน์ทักมาได้แล้วพี่ แคปรูปเหรียญนี้มาแล้วก็ทักหาผมได้เลยนะพี่ มีอะไรอีก นี่พี่อันนี้หลวงพ่อรวยนะพี่รุ่นสอนลิกสอนเลิกนามสกุลหลวงพ่อนะพี่ เหรียญละ100เช่นเดิมพี่ ข้างหลังเป็นไก่พี่พ.ศ. 57ทันหลวงพ่อนะพี่ ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับพี่เหรียญนี้100 บาทนะครับ นี่พี่ เหรียญหน้าโล่พี่ พระราชวรรณทีพี่ เจ้าคณะลพบุรีพี่เหรียญปี10พี่ข้างล่างเป็นภาษาจีนนะพี่ เหรียญปี10ครับ พระพุทธบาทเขาวงพระจันทร์พี่100 บาทเหมือนเดิมพี่100 บาทเหมือนเดิมครับ อันนี้ พระครูโสพลธรรมกิจไปนะพี่ อยุธยาพี่ วัด ธรรมจริยาพี่จังหวัดอยุธยาพี่ นี่เหรียญเล็กเอาเหรียญละ50 บาทนะพี่เหรียญละ50นะครับพี่เหรียญละ50 บาทนะครับ พระพุทธ หลวงพ่ออะไรเดี๋ยวผมดูให้พี่ สร้างศาลาการประเรียน วัดอะไรอะพี่ วัดราชสนุนพี่ หลวงพ่อพระครูฉายอินทโชโตพี่วัดราชสนุนน่าจะปทุมนะพี่เหรียญละ100 บาทพี่ ข้างหลังเป็นหลวงพ่อพี่หลวงพ่อโตพี่ หลวงพ่อสุโขทัยพี่ข้างหลัง เหรียญละ100 บาทนะพี่ นี่เหรียญสแตมป์ใหญ่พี่ข้างหลังเป็นเจดีย์พี่ เจดีย์นครศรีธรรมราชนะพี่ เจดีย์นครศรีธรรมราชนะพี่ ข้างหน้ามันมิ่งขวัญเมืองทักษิณนะพี่ ปี22พี่ขอเหรียญละ100นะพี่ ขอเหรียญละ100นะพี่ นี่เป็นหลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างพิจิตรนะพี่ หลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างพิจิตรพี่ เหรียญละ100นะพี่ สวยมากเหรียญละ100นะพี่ พระในสายชอบก็ทักมาพี่ อันนี้หลวงปู่จอก อิทริโยนะพี่หลวงปู่จอกนะพี่ ข้างหลังเป็น วัดคงทรายนะพี่พ.ศ. 24พี่เหรียญละ100เหมือนเดิมพี่ หลวงพ่อยิ้มนะพี่ ลงยาสวยนะพี่ ยกช่อฟ้าพี่ฉะเชิงเทราเหรียญปี26นะพี่100 บาทเหมือนเดิมครับผม100 บาทนะครับ นี่พี่ผม นี่ เหรียญเล็กพี่หลวงปู่แหวนสุจินโนพี่ หลวงปู่แหวนนะพี่ เหรียญจิ๋วพี่ นี่พี่ข้างหลัง อันนี้ขอ50 บาทนะครับเหรียญเล็กนะพี่50 บาทนะพี่ หลวงพ่อเสงวัดบางนาพี่ขุดท่านดังมากพี่ ขุดองค์ละประมาณหลักหมื่นนะพี่ 2-3 หมื่นพี่ ขุดกับหมูดังมากพี่ลองไปเสิร์ชดูได้ครับ นี่รุ่น บูรณะวัดบางนานะพี่ เหรียญละ100นะพี่ นี่เหรียญลงยาพี่ยาแดงพี่ หลวงพ่อ บุญผื่นนะพี่ เหรียญลงยาแดงพี่ วัดโบสถ์สมุทรสาครสมุทรสงครามนะพี่ ขอเหรียญละ100เหมือนเดิมพี่เหรียญละ100ครับ นี่เป็นหลวงพ่อเกี้ยงอยุธยาพี่วัดสามต้มนะพี่ หลวงพ่อเกี้ยงอยุธยาวัดสามต้มนะพี่ หลวงพ่อเกสรรุ่นหนึ่งนะพี่อันนี้ขอเหรียญละ100นะครับพี่เหรียญละ100นะครับ อันนี้เป็นใบโพพี่ รุ่นสร้างบารมีพี่ หลวงพ่อธรรมจักรอะพี่ ไม่รู้ที่ไหนอะพี่ วัดพระแท่นนะพี่ศิลา สารนะพี่ศิลาอานนะพี่ อันนี้เอาเหรียญละ50 บาทพอพี่50 บาทนะครับ50 บาท อันนี้หลวงพ่อรวยพี่รุ่นเมตตานะพี่ ขอเหรียญละ100 บาท